อุ้ยคุณบุ๋ม
แก้มบุ๋มช็อกมาก พีทแอบเปย์คัลแลน-พี่จองเป็นหมื่น สุดท้ายเรื่องจบสวย ตกหลุมรักในความน่ารักของยูทูบเบอร์ชื่อดังชาวเกาหลี คัลแลน-พี่จอง อีกคนแล้วสำหรับพีทกันตพร แฟนหนุ่มของแก้มบุ๋มปรียดา ถึงขั้นที่พีทกันตพรขอเปย์หนักมอบเงินหมื่นให้กับทั้งสองคนผ่านทางช่อง YouTube พร้อมเขียนข้อความเอาไว้ว่า เรื่องเปย์เราต้องไม่แพ้ อย่าบอกแก้มบุ๋มก็พอครับ คนอื่นอาจหยิบเงินจากกระเป๋าแม่ เราหยิบเงินจากกระเป๋าว่าที่ภรรยาตอนหลับเท่านั้นเองครับ ซึ่งต่อมาขณะที่แก้มบุ๋มกำลังไลฟ์อยู่นั้น ก็ได้มีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกเรื่องราวดังกล่าว โดยเจ้าตัวได้เผยว่าฉันไม่รู้เรื่องเลย พี่พีทแรงมาก พี่พีทไปเปย์อะ วันนี้ฉันไถคืนแสนหนึ่งคอยดู หรือว่าเราจะไปเปย์ทับ เอาเงินแสนไปเปย์ทับ เรื่องของเรื่องนางเข้าไปดูพี่จองคัลแลน ดูไปดูมานางก็โดนตกอะ งงมาก ฉันกลัวมากว่าดูแล้วเดี๋ยวจะโดนตกไปอีกคน ฉันก็เลยไม่ดูหลังจากนั้นค่ะพีทก็ได้มอบเงินปึกใหญ่ให้กับแก้มบุ๋มเป็นจำนวนเงิน ห้าหมื่น บาทเพื่อปลอบใจ และให้เรื่องจบลงในทันที เรียกว่าเป็นโมเมนต์ที่ดูแล้วน่ารักน่าเอ็นดูทั้งคู่เลยจริงๆ
นี่เห็นปะ
ทุกคนไหนบอกว่าจะช่วยกันไง
ข้อตัวดี
อ่ะ
จ่ายตังมาเลย แล้วมาสายชั่วโมงเพราะกี่โมงแล้วเอานาฬิกาไม่ได้ตั้ง
ทำไมนะทำไมนะโวยวายกับทุกคนว่าไงนะ
อันนี้น่ารักนะ
พี่เปย์คนอื่นได้แต่พี่ไม่เปย์บุ๋มมันแปลว่าอะไร
อุ้ยคุณบุ๋ม คุณบุ๋มไทยผมได้สองการ์ด
พี่เปบุ๋มยัง
คุณได้ secret ปะเนี่ย
อันนี้พี่ไปเอามันจากไหน
พี่ไปกดมาบุ๋มโวยวาย
จุ๋ม
จ๋า
ไหนบุ๋มมีกำลังใจยังคะ
คุณบุ๋มได้ secret
จุ๋มอย่าพึ่ง ดู
มือสั่น
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบพี่มันน้อยไป
เด็กน้อย เอาคืนมา
อู้ได้ยี่สิบแล้วคุณบุ๋ม
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสิบเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้า
เออ ตาตื่นหรือยัง
สี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบแล้วข้ามาสายอีกชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
ไหนไหน
ข้ามาสายอีกชั่วโมง
แบ่งแบ่งให้พี่จุ๋มด้วย
ระวังเท้า
อ่ะจุ๋ม
วิขอบพระคุณ ทุกคนที่ไม่พวกพี่ไม่ได้นี่นะ
ข้ามาสายอีกชั่วโมงหนึ่ง
ยิ้มยังยิ้มยังยิ้มยัง
นึ่งข้าวเดียว ข้ามาสายอีกชั่วโมงหนึ่งเลย
มานี่มานี่มานี่แหละนี่แหละ
เฮ้ยไหลอยู่เดี๋ยวมันโดนบล็อก
ไปแล้วนะ
อารมณ์รุนแรงเขาบอก คุณบุ๋มได้ secret
อยู่ดีๆก็ก็ต้องมาเถียงกัน
คุณได้ secret เอาไปดู ดวงดีสองสองเลข
ไปเราไปได้แล้ว
แล้วหนูได้
บ๊ายบายนะครับทุกคนไม่ช่วยกันเลย
ฉันไปแสนหนึ่งนะจริงๆแล้วอะ ห้าหมื่นเองเหรอเนี่ย ห้าหมื่นเองเหรอ ฮะ
เดี๋ยวเขาจะหาว่าพวกเรา ขูดเลือดขูดเนื้อสีเป็นไง มันเป็นอาการ
เฮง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 
เพลงแถมได้ซีเคทอีก
เฮงเฮง
มีคนหัวเราะ
เฮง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 วันนี้จะจูบไม่ฉ่ำเลย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ